เคยไหมที่ความรักกลายเป็นบ่วงกรรมที่พันธนาการข้ามภพชาติ เคยไหมที่เสียงกระซิบจากอดีตเรียกหาชีวิตในปัจจุบันที่ต้องชดใช้ ณเรือนไม้เก่าแก่ริมคุ้งน้ำที่ถูกทอดทิ้ง เรื่องราวความรักต้องห้ามที่โศกเศร้าของสร้อยกับภาคยังคงลอยอวนไปกับสายลมหนาวเหน็บยามค่ำคืน พวกเขาถูกกีดกันอย่างโหดร้ายจากผู้ใหญ่ที่ไม่เห็นด้วย เพราะฐานะที่แตกต่างและคำสาบานเก่าแก่ที่ผูกมัดตระกูล สร้อยถูกบังคับให้แต่งงานกับชายที่ไม่ได้รัก สุดท้ายเธอเลือกจบชีวิตลงในแม่น้ำเชี่ยวกราก พร้อมคำสาปแช่งที่กรีดร้องก้องไปทั่วคุ้งน้ำยามตะวันลับ ใครที่พรากเราไป ขอให้มันและลูกหลานต้องพบเจอแต่ความทุกข์ระทมแสนสาหัส อย่าได้พบสุขชั่วนิรันดร์ หลายสิบปีผ่านไป เงาแห่งคำสาปเริ่มคืบคลานเข้าสู่พิมพ์ หลานสาวรุ่นเหลนของตระกูลที่เคยพรากความรักของสร้อย เธอเริ่มเห็นเงารางๆสะท้อนในกระจกบานเก่า ได้ยินเสียงครวญครางโหยหวนยามวิกาล และกลิ่นดอกลำดวนที่โชยมาโดยไร้ที่มา ราวกับมีใครกำลังสะกดรอยตาม พิมพ์ตัดสินใจไปหาป้าลำดวน ผู้เฒ่าคนเดียวที่ยังจดจำเรื่องราวในอดีตได้ดี ป้าคะ พิมพ์รู้สึกแปลกๆที่บ้านหลังนี้ เหมือนมีใครบางคนจ้องมองพิมพ์อยู่ตลอดเวลา พิมพ์เล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือจนแทบจะขาดห่วง ป้าลำดวนถอนหายใจยาว ดวงตาฉายแววหวาดกลัวลึกซึ้ง นางหนู มันคือคำสาปของสร้อยไงล่ะ วิญญาณของนางยังคงวนเวียนไม่ไปไหน นางกลับมาเอาคืน มาทวงความรักที่ถูกพรากไป ทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่นางไม่เคยได้รับ แล้วพิมพ์จะต้องทำยังไงคะป้า จะหลุดพ้นจากมันได้ไหมคะ พิมพ์ถามด้วยความสิ้นหวัง นางจะตามหลอกหลอนลูกหลานตระกูลนี้ไปชั่วกาลนาน จนกว่านางจะได้ในสิ่งที่ต้องการ ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าคืออะไร คืนนั้นพิมพ์นอนไม่หลับ เสียงเคาะหน้าต่างเบาๆ ดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงขูดขีดรุนแรง เงาร่างบิดเบี้ยวปรากฏขึ้นตรงมุมห้อง ดวงตาสีเพลิงแดงก่ำจ้องมองมาที่เธอด้วยความแค้นเคือง เจ้าต้องชดใช้ความเจ็บปวดนี้ เสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นข้างหู ราวกับลมหายใจจากหลุมศพ พิมพ์กรีดร้องสุดเสียง ร่างกายแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เธอเห็นสร้อยยืนอยู่ตรงหน้า มือเรียวยาวซีดเสียว เอื้อมมาสัมผัสใบหน้าของเธอ กลิ่นลำดวนคละคลุ้งจนแสบจมูก ราวกับจะกลืนกินทุกสิ่ง และตั้งแต่นั้นมา พิมพ์ก็ไม่เคยเป็นคนเดิมอีกเลย บางครั้งเธอยิ้มอย่างเลื่อนลอยไร้ความรู้สึก บางครั้งเธอก็ร่ำไห้ราวกับหัวใจแตกสลาย ราวกับว่าวิญญาณของสร้อยได้เข้ามาอาศัยอยู่ในร่างของเธอ เพื่อรอคอยวันที่ได้ทวงคืนทุกสิ่งไปพร้อมกับลมหายใจสุดท้ายของทายาทคนต่อไป ที่ต้องแบกรับเงาแห่งคำสาปหนีไปตลอดกาล